เป็นจั่งใดบัด ไคแน่บ่
เออคือตรงเละแล้วเร่งไปตรงเตะแล้ว
เอาห้อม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  เด้อ
ตก
<laughs>
ครับมันมีร่มมาครับอะไรแล้ว
นี่ผมจับเด้อ
อ่ามันบ่เกี่ยวกับลมครับ
อืม สามรอบว่าท้ายสิ
เกิดตกคันเร่งตึกตึกตึกกระโดด
ถ้าปล่อยหัวตกก็โอเคแต่ว่าถ้าปล่อยแล้วหัวบ่ตกนี่คือสตออย่างเดียวครับ เกี่ยวบ่ได้ ถ้าบินตาซ่าจะได้ว่าสถิสูงบินตาซ่า น่าสิพอได้ค่อยไป ดึงเราไปดึงเราไปครับน่าสิพอดินได้อยู่ ปัญหาคือมือเร่งกับมือเลี้ยว บางทีเราสิลืมมือเร่ง มือสิเร่งสิตาย
เร่งข้างเลย เร่งข้างไว้มือตายอยู่
อันนี้ก็น่าสิ
เป็นคือกันเบิดเลยไม่บ่ได้ก็ว่ากัน
ไฟไปได้อยู่ครับอันนี้บินง่ายอยู่ดอก
อย่าปล่อยเลยเขาป่าเลยอย่าปล่อย
<laughs> เดี๋ยวกับทุนทีละน้อยเต็กทีละน้อยละน้อยมันก็ไปมั้งล่ะครับ
เป็นสามดีเนาะมัน ไอ้ พวกแอปไฟไอ้บานพับมันจะเร็วหน่อยเยอะหน่อยบ่
เออหลายละ แล้วลองไฟมันติดหล่อนได้บ่ ลองดับเครื่อง ก็หัวหนัก เอาไปเต็มที่เดี๋ยวพอได้จ้ะ เออหัวยังหนักในจังหน่อย บ่หล่อนปานใด
ยังแต่ก็ไม่ไม่เลยบ่
แต่ก็พอดีดันน่ะ ลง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  บ่ลงหรอกสิลง